สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KodeMind นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมานำเสนอตัวโมเดล ทรี ดี ตัวใหม่นะครับ ที่น่าสนใจหนึ่งตัวจากทางจีนนะครับ จากบริษัท Tencent ชื่อว่าตัว Hunyuan ทรี ดี สองจุดศูนย์ นะครับ โดยโมเดลตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Text to ทรี ดี หรือเป็น Image to ทรี ดี นะครับ เป็นซึ่งเป็นโมเดล Open Source ทุกคนสามารถใช้ได้ฟรีนะครับ โดยในคลิปวิดีโอนี้ผมจะทดลองใช้ในรูปแบบของ Windows Bundle นะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Community Resources แล้วก็คลิกที่ Windows Bundle นะครับ มันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้า GitHub นะครับ ทีนี้ให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่ Windows Hunyuan ทรี ดี to Windows Portable นะครับ พอคลิกเข้ามาจากหน้าเมื่อกี้แล้วก็จะลงมาด้านล่างนะครับ จะมีอัปเดตที่เขาเพิ่งทำมา คลิกเข้าไป โอเค หลังจากนั้น ให้ทุกคน ให้ทุกคนเลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะครับ ตัวโมเดลนี้มันจะบอก requirement อยู่นะครับ ว่าต้องใช้เป็นการ์ดจอ NVIDIA นะครับ มีแรมอย่างน้อยหกกิก ซึ่งที่เขาแนะนำนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีน้อยกว่านั้นก็สามารถลองดูได้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้ <laughs> มันก็น่าจะรันไม่ผ่าน หมายถึงว่าแรมมันไม่พออะไรประมาณนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนมาดาวน์โหลดตัวนี้ เป็น Hunyuan Portable นะครับ Hunyuan ทรี ดี สอง Win Portable นะครับ เป็นไฟล์ zip หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการเช็คสิ่งที่มันจะต้องมีนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันก็จะเป็นตัว how to use shape and texture นะครับเขาก็จะบอกว่าอย่างน้อยต้องมีแรม ยี่สิบสี่ ขึ้นไป แล้วก็ต้องติดตั้งตัว CUDA Toolkit นะครับ โดยให้ทุกคนก่อนจะติดตั้งได้เนี่ย ทุกคนต้องเช็คก่อนว่าเรามีหรือเปล่า ว่าของเราเป็นเวอร์ชันอะไรด้วย เราใช้คำสั่ง nvcc ขีด version นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเวอร์ชันอย่างของผมเนี่ย ผมเป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดสี่ ผมก็ลง CUDA ให้มันตรงกับเวอร์ชันของผมนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยหลังจากนั้นให้ทุกคนนะครับ รอพอเราโหลดไฟล์นี้เสร็จ ให้ทำการแตกไฟล์นะครับ ผมโหลดเสร็จไปแล้ว ผมก็ไปแตกไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งมีทั้งหมด มันก็จะมีไฟล์ bat ทั้งหมด สิบสอง ไฟล์นะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะมันจะมี step ในการติดตั้งอยู่ ให้เราทำการคลิก batch ไฟล์ทีละไฟล์นะครับ เริ่มที่ initial batch นะครับ ก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็รอสักระยะเลย เพราะว่ามันจะโหลดตัวตัว requirement ที่มันต้องการนะครับ มาลงในเครื่องเรา พอคลิกเสร็จปุ๊บ ก็ให้มากดที่ดาวน์โหลดโมเดลนะครับ นี่ก็คือจะการเป็นการดาวน์โหลดตัวโมเดลของตัว Hunyuan เนี่ยมาลงในโฟลเดอร์นี้เป็นอันดับสอง ซึ่งผมทำไปหมดแล้ว มันก็จะทำเป็น step ไปเรื่อยๆ ทีละ step step มันจะขึ้นมาดาวน์โหลดจาก Hugging Face โอเค เรียบร้อยหมดแล้วแล้วทีนี้ก็ให้มา run คือเราจะมันตัวโมเดลเนี้ยมันจะแบ่งเป็นการ run ในหลาย ๆ รูปแบบ อย่างเช่น ถ้าเรากดที่ batch start สามเนี่ยมันก็จะไปเรียกใช้ Python code นะครับ ที่เป็นไปเปิดตัว Gradio Gradio มันก็คือตัว user interface สำหรับการใช้ใน ทรี ดี Model ที่มันเป็นแพ็ครวมๆ เดี๋ยวผมเปิดเว็บให้ดู Gradio Gradio App มันก็คือเป็น user interface ตัวหนึ่งเป็น library ของ Python นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนี่ย คือ Gradio ที่ตัว library เนี่ยมันพูดถึงเอ้ยตัวโมเดลเนี้ยมันพูดถึงมันก็จะประมาณนี้ มันเป็นเหมือนกับ build สำหรับ build machine learning app กับ เอ ไอ app ให้มันเร็วขึ้นประมาณนั้น ซึ่ง ทีนี้เราก็ลองคลิกดูปึ๊บมันก็จะดาวน์โหลดไอตัว batch สามของเราที่เราคลิกไปเมื่อกี้ก็คือตัวนี้ นี่เราคลิกตัวนี้ไป มันก็จะดาวน์โหลด ก็รอจนกว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็น Uvicorn ขึ้นมาก็คือเป็น Fast เอ พี ไอ คือโมเดลนี้มันคือไอตัวแพ็คที่มันแพ็คมาเนี่ย มันรันผ่าน Fast เอ พี ไอ แสดงว่าเราก็สามารถยิงหรือใช้ REST เอ พี ไอ ดึงข้อมูลหรือว่าจะส่งภาพส่ง Image เข้ามาในโมเดลได้ ซึ่งดูจาก repo แล้วมันก็บอกว่าสามารถใช้ได้นี่ how to use เอ พี ไอ server นี่แสดงว่าใช้ได้ เราก็ไปประยุกต์กับงานอื่นได้ครับ แต่ตอนนี้เราพูดถึงการใช้งานโมเดลก่อนก็ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนนำ ไอ พี นี้มาวางไว้ที่เว็บเบราว์เซอร์สักตัวหนึ่ง มันของผมอะมัน localhost มันไม่ได้ผมก็ต้องเปลี่ยน โอเค อ่ะมันก็จะได้เป็นหน้าของ ยู ไอ Gradio ขึ้นมานะครับ ผมจะให้ดูว่ามันทำงานยังไง เช่นถ้าทุกคนต้องการจะเจนรูป อะไรสักอย่างเนี่ยนี่มันเป็นตัวอย่างที่เขามีให้นะครับ แต่ผมได้โหลดรูปมาแล้ว จะลองดู สมมติผมจะเจน รูปเนี่ยขึ้นมา มันก็จะมี generation mode ให้เราเลือกนะครับ ว่าเป็น Turbo เนี่ยคือเร็วสุด แล้วก็ Fast แล้วก็ Standard เอาลองเราเอาธรรมดากับเร็วสุดแล้วกัน ลองเจนแบบ texture shape มันก็จะพอเรากดไปปุ๊บมันก็จะไป เรียกใช้งานโมเดลนะครับ ในการแปลงภาพตัวนี้ ให้กลายเป็น ทรี ดี โหลดเข้า เราจะดูว่ามันทำงาน ไหมเราก็เปิด Task Manager ดูเนี่ยมันก็จะไปดึงใช้ จี พี ยู ของเราขึ้นไปเลย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วโมเดลมันทำงานอยู่ จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับ จี พี ยู ของเพื่อนๆนะครับ ว่ามันแรงแค่ไหน ตอนนี้ก็กำลัง gen shape ขึ้นมาอยู่ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะได้เป็น ทรี ดี ขึ้นมา ให้ทุกคนเลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะครับ ตัว โมเดลนี้มันจะบอก requirement อยู่นะครับ ว่าต้องใช้เป็นการ์ดจอ NVIDIA นะครับ มีแรมอย่างน้อยหกกิก ซึ่ง ที่เขาแนะนำนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีน้อยกว่านั้นก็สามารถลองดูได้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้ <laughs> มันก็น่าจะรันไม่ผ่าน หมายถึงว่าแรมมันไม่พออะไรประมาณนี้ แต่ว่า หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนมาดาวน์โหลดตัวนี้ เป็น Hunyuan Portable นะครับ Hunyuan ทรี ดี สอง Win Portable นะครับ เป็นไฟล์ zip หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการ เช็คสิ่งที่มันจะต้องมีนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันก็จะเป็นตัว how to use shape and texture นะครับ เขาก็จะบอกว่าอย่างน้อยต้องมีแรม ยี่สิบสี่ ขึ้นไป แล้วก็ต้องติดตั้งตัว CUDA Toolkit นะครับ โดยให้ทุกคน ก่อนจะติดตั้งได้เนี่ย ทุกคนต้องเช็คก่อนว่าเรามีหรือเปล่า ว่าของเราเป็นเวอร์ชันอะไรด้วย เราใช้คำสั่ง nvcc ขีดขีด version นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเวอร์ชันอย่างผมผมเนี่ย ผมเป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดสี่ ผมก็ลง CUDA ให้มันตรงกับ เวอร์ชันของผมนะครับ โดยการติดตั้ง CUDA Toolkit นะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ให้มันตรงกับเวอร์ชันของตัวเองนะครับ อย่างผมเป็น สิบสองจุดสี่ ผมก็คลิกเข้าไปตรงนี้ มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าของ NVIDIA Developer นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดไปเลย กดเข้าไป เวอร์ชัน แล้วก็ดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วก็ install ลงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พอ install เสร็จก็ให้มาเช็คด้วยคำสั่งนี้อีกทีนึงว่ามันขึ้นเป็น build CUDA มาหรือยังนะครับ อย่างเช่น release สิบสองจุดสี่ ตรงนี้นะครับ CUDA Compilation Tools Release เนี่ย สิบสองจุดสี่ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็คือสามารถทดสอบได้ โอเค ในส่วนถัดมานะครับ หากเพื่อนๆยังไม่ได้ลงตัว Visual Studio Build นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดติดตั้งจากลิงก์ที่เป็น อี เอ็กซ์ อี ตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งไปดาวน์โหลดเป็นตัว วี เอส Build Tool นะครับ แล้วก็ให้ทำการเลือก Desktop Development for C plus plus นะครับ with C plus plus นะครับ มันจะมีพอเข้าไปแบบปุ๊บ มันจะมีให้เลือก ผมจะเข้าให้ดูสักครู่ปึ๊บโอเคอ่าเป็นมันยี่สิบสอง modify นี่มันจะเป็นตัวนี้ Desktop Development for with C plus plus นะครับ ให้คลิกตัวนี้ไว้ แล้วถ้าใช้ตัวอื่นก็โหลดไปเพิ่มเติมได้ครับ แต่ว่าหลักๆคือต้องมีตัวนี้ โอเคร้อยหลังจากนั้นให้ทุกคนนะครับ เราพอเราโหลดไฟล์นี้เสร็จ ให้ทำการแตกไฟล์นะครับ ผมโหลดเสร็จไปแล้ว ผมก็ไปแตกไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งมีทั้งหมด มันก็จะมีไฟล์แบตทั้งหมด สิบสอง ไฟล์นะครับ นะก็ขึ้นไปข้างบนนะมันจะมี step ในการติดตั้งอยู่ ให้เราทำการคลิก batch ไฟล์ทีละไฟล์นะครับ เริ่มที่ initial batch นะครับ ก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็รอสักระยะเลย เพราะว่ามันจะโหลดตัวตัว requirement ที่มันต้องการนะครับ มาลงในเครื่องเรา พอคลิกเสร็จปุ๊บก็ให้มากดที่ดาวน์โหลดโมเดลนะครับ นี่ก็คือจะการเป็นการดาวน์โหลดตัวโมเดลของตัว Hunyuan เนี่ยมาลงในโฟลเดอร์นี้เป็นอันดับสอง ซึ่งผมทำไปหมดแล้ว มันก็จะทำเป็น step ไปเรื่อยๆทีละ step step มันจะขึ้นมาดาวน์โหลดจาก Hugging Face โอเค เรียบร้อยหมดแล้วแล้วทีนี้ก็ให้มา run คือเราจะมันตัวโมเดลเนี้ยมันจะแบ่งเป็นการ run ในหลาย ๆ รูปแบบ อย่างเช่น ถ้าเรากดที่ batch start สามเนี่ยมันก็จะไปเรียกใช้ Python code นะครับ ที่เป็นไปเปิดตัว Gradio Gradio มันก็คือตัว user interface สำหรับการใช้ใน ทรี ดี Model ที่มันเป็นแพ็ครวมๆ เดี๋ยวผมเปิดเว็บให้ดู Gradio Gradio App มันก็คือเป็น user interface ตัวหนึ่งเป็น library ของ Python นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนี่ย คือ Gradio ที่ตัว library เนี่ยมันพูดถึง เอ้ยตัวโมเดลเนี้ยมันพูดถึง มันก็จะประมาณนี้ มันเป็นเหมือนกับ build สำหรับ build machine learning app กับ เอ ไอ app ให้มันเร็วขึ้นประมาณนั้น ซึ่ง ทีนี้เราก็ลองคลิกดูปึ๊บมันก็จะดาวน์โหลดไอตัว batch สามของเราที่เราคลิกไปเมื่อกี้ก็คือตัวนี้ นี่เราคลิกตัวนี้ไป มันก็จะดาวน์โหลด ก็รอจนกว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็น Uvicorn ขึ้นมาก็คือเป็น Fast เอ พี ไอ คือโมเดลเนี้ยมันคือไอตัวแพ็คที่มันแพ็คมาเนี่ย มันรันผ่าน Fast เอ พี ไอ แสดงว่าเราก็สามารถยิงหรือใช้ REST เอ พี ไอ ดึงข้อมูลหรือว่าจะส่งภาพส่ง Image เข้ามาในโมเดลได้ ซึ่งดูจาก repo แล้วมันก็บอกว่าสามารถใช้ได้นี่ How to use เอ พี ไอ server นี่แสดงว่าใช้ได้ เราก็ไปประยุกต์กับงานอื่นได้ครับ แต่ตอนนี้เราพูดถึงการใช้งานโมเดลก่อนก็ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนนำ ไอ พี นี้มาวางไว้ที่เว็บเบราว์เซอร์สักตัวหนึ่งมันของผมอะมัน localhost มันไม่ได้ผมก็ต้องเปลี่ยน โอเค อ่า มันก็จะได้เป็นหน้าของ ยู ไอ Gradio ขึ้นมานะครับ ผมจะให้ดูว่ามันทำงานยังไง เช่นถ้าทุกคนต้องการจะเจนรูปอะไรสักอย่างเนี่ย นี่มันเป็นตัวอย่างที่เขามีให้นะครับ แต่ผมได้โหลดรูปมาแล้ว ผมจะลองดู สมมติผมจะเจนรูปเนี่ยขึ้นมา มันก็จะมี generation mode ให้เราเลือกนะครับ ว่าเป็น Turbo เนี่ยคือเร็วสุด แล้วก็ Fast แล้วก็ Standard เอาลองเราเอาธรรมดากับเร็วสุดแล้วกัน ลองเจนแบบ texture shape มันก็จะพอเรากดไปปุ๊บมันก็จะไปเรียกใช้งานโมเดลนะครับ ในการแปลงภาพตัวนี้ให้กลายเป็น ทรี ดี โหลดเข้าอยากเราจะดูว่ามันทำงานไหมเราก็เปิด Task Manager ดูเนี่ยมันก็จะไปดึงใช้ จี พี ยู ของเราขึ้นไปเลย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วโมเดลมันทำงานอยู่จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับ จี พี ยู ของเพื่อนๆนะครับ ว่ามันแรงแค่ไหน ตอนนี้ก็กำลัง gen shape ขึ้นมาอยู่ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะได้เป็น ทรี ดี ขึ้นมา นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัว ทรี ดี โมเดลนะครับ ที่ตัวโมเดลมัน gen ขึ้นมาจากรูปนี้ โดยใช้โหมด Turbo แล้วก็ Standard นะครับ Generate Mode เป็น Turbo Decoding เป็น Standard นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ของเพื่อนๆเนี่ยจะยังไม่มีตัว Gen Texture Shape นะครับ ถ้าต้องการที่จะเพิ่มสีหรือว่ารายละเอียดให้เพิ่มเติมของตัวโมเดลเนี่ย ก็จะต้องมากดที่ปุ่มนี้ มันจะมีการ add สีเข้าไปเพิ่ม texture เข้าไปที่โมเดลนะครับ โดยเพื่อนๆจะต้องทำการเพิ่มการ install batch เข้าไปอีกนะครับ โดยให้เพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้ที่เพื่อนๆกดไปเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันก็คือ initial batch download model แล้วก็ start ตัวโปรแกรมนะครับ ทีนี้ให้ทำการกลับเข้าไปที่ตัว GitHub อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง มันก็จะมีตัวที่เขียนว่า how to use generate shape and texture ให้ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างปึ๊บมันจะมีเขียนอยู่เนี่ยครับที่เขียนว่า run Compiler Run Compile Install Texture Gen นะครับ ให้ทำการเข้าไปที่ตัวนี้อีกหนึ่งครั้ง ตัวโปรแกรมอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ทำการ ติดตั้งด้วย Bash Script เหมือนเดิม หนึ่ง หนึ่งทีนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น ขึ้นมาเป็น compile compiling ผ่าน ซี เอ็ม ดี นะครับ ซึ่งผมกดไปแล้ว มันก็เลย พอเรากดเสร็จปุ๊บ ให้ทำการ ปิดไอ้ตัวนี้ไป ปิดตัวโปรแกรมไปก่อน ก็คือปิดตัว ซี เอ็ม ดี ที่มันเจนขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปใหม่ อีกหนึ่งครั้ง มันก็จะมีปุ่มนี้ขึ้นมา ให้เราใช้งาน ซึ่งถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ให้เราทำการทดสอบในการ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันดีขึ้นนิดนึง จะใช้เวลานานหน่อย เป็นสูงสุดเลย ลองกดไปใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัว โหมด Gen Texture Shape นะครับ ที่เราได้กดใช้ไปเมื่อกี้ แล้วก็ปรับตัว Generation Mode ให้เป็นสูงสุดทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะมีสีมี detail เพิ่มขึ้นมา ดูโอเคขึ้นนะครับ ทีนี้ถามว่า แล้วเราจะเอาไอ้โมเดลนี้ไปใช้ประโยชน์ยังไงได้ มันก็จะมีแท็บที่เรียกว่า Export นะครับ ก็จะมีไฟล์อยู่ประมาณสักสี่ไฟล์ ซึ่งไฟล์หลักๆ พวกนี้ก็จะเป็นอย่างเช่นไฟล์ เอส ที แอล เนี่ย มันสามารถเอาไปทำ ทรี ดี Print ได้ โหลดมาแล้วก็เข้าไปพวก ทรี ดี Printing ได้ แล้วก็ในส่วนของ ที แอล บี หรือ Object เนี่ย น่าจะเป็นเข้าไปทางพวกตัว Blender ได้ ก็คือเอาไปใช้กับ Blender ได้เลย นี่ก็คือข้อดีของตัวโมเดลนี้นะครับ ก็คือสามารถสร้าง ทรี ดี Modeling ได้อย่างง่ายดาย แค่คลิกกับใส่รูป ต่อมานะครับ ก็จะมีในส่วนของอ การทำโมเดลอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งตัวโมเดลเนี้ยมัน ได้ให้มา เป็นการทำแบบใช้ Multi View นะครับ โดยเขาบอกว่าให้ทำการ ติดตั้งก็คือเมื่อกี้เราติดตั้ง GenShape ไปแล้ว มันก็คือทำทีเดียว เราต้องลง GenShape ก่อน ก็หมายถึงว่า ให้เราทำการติดตั้งตัวนี้ ก่อนที่เป็นตัว GenShape อ่า GenShape นี่ตัวนี้ Compile Install Texture GenShape ทีนี้เราจะมาลองใช้ดูว่ามันจะ เป็นยังไง ให้ทุกคนทำการปิดโปรแกรมเก่าไปก่อน แล้วผมจะลองใช้เป็นเวอร์ชันธรรมดาก่อน ก็คือเป็น อันที่สี่ คลิกเข้าไปปึ๊บ รอสักครู่ก็จะเปิดโปรแกรมเหมือนกับลักษณะโปรแกรมก็จะคล้ายๆหน้าตาของโปรแกรมเมื่อกี้ แต่จะมีส่วนที่แตกต่างกันนิดนึง โอเคกำลังรันโอเค ตัวโหมด Gen Texture Change นะก็จะมีสีเพิ่มเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือน detail มันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับก่อนหน้า แล้วก็มันน่าจะเกี่ยวกับตัวโหมดที่เราใช้กับ decoding mode ที่เราใช้ด้วยครับ โอเคสำหรับ โอเคครับ นี่ก็จะพอเมื่อรันเสร็จครับก็จะได้หน้าตาโมเดลประมาณนี้ออกมา อืมก็หน้าตาโอเคนะครับ ดูดี detail ก็อาจจะยังไม่ได้ละเอียดมาก แต่ก็ถือว่าสามารถช่วยลดงานให้กับพวก modeler ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่าในอนาคตเนี่ยตัวโมเดลที่เป็นตัว ทรี ดี เนี่ยน่าจะมี Impact สูง <laughs> สำหรับงานในวงการพวก Animator อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลอง Export ดู อย่างเช่น สมมุติเราลอง Export ดู ลองเหมือนนั้นก็ได้ Transform เราก็จะทำการไฟล์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด ลองดาวน์โหลดดูสิ โดยผมมีโปรแกรม Cura อยู่ในเครื่องนะผมจะลองเปิดดู ว่ามันหน้าตาจะเป็นยังไง Cura ก็คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับ ทรี ดี Print นะครับ เราเปิดเป็นไฟล์ เอส ที แอล นะครับ ผมเลือกเป็นไฟล์ เอส ที แอล คือมันเลือกได้สองแบบ ถ้า include text texture ก็คือมันมาทั้งหมดที่มีสีมีอะไรด้วย แต่ถ้า simplify mesh ก็คือมีแต่โครงร่างอย่างเดียวไม่มีสีไม่มี detail นะครับ การเปิดลองลองทดสอบเปิดโปรแกรมนี่เราก็จะได้ไฟล์สำหรับการทำ ทรี ดี Print แบบง่ายๆแบบรวดเร็วทันใจ ผมจะลองพลิกมันขึ้นมา สามารถทำ art toy เล่นๆของสำหรับเราได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องมี skill ในการปั้นโมเดล สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ